ตลาดหุ้นร่วงไม่ใช่จังหวะที่จะขายหุ้น และจะขายเมื่อไหร่ ขายแล้วไปทำอะไร มาดูกันครับ ในหนังสือ Warren Buffett กับการตีความงบการเงินนะครับ เขียนโดย Mary Buffett นะครับ เขาบอกว่าในโลกของ Warren Buffett เนี่ยน้อยมากนะครับผมที่ Warren Buffett จะตัดสินใจขายหุ้นตราบใดที่ธุรกิจนั้นอ่ะยังสามารถที่จะมีความได้เปรียบนะครับที่ยั่งยืนในตลาดได้เนี่ยเขาก็จะไม่ขาย เหตุผลก็เพราะว่าเขาไม่อยากซื้อๆขายคือไม่ไม่อยากจะเสียภาษีนะหนึ่งสองก็คือเรื่องของว่าถ้าสมมติซื้อๆขายเนี่ยมันเสียโอกาสในการที่จะสร้างผลตอบแทนในระยะยาวนะครับผมเขาก็เลยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ขาย แต่ว่ามันก็มีบางสถานการณ์บางเหตุผลเหมือนกันที่ Warren Buffett เนี่ยตัดสินใจขายหุ้นมันมีอยู่สามอันด้วยกันนะครับผม ครับผมเหตุผลข้อแรกนะครับก็คือว่าเขาไปเจอบริษัทที่ดีกว่าในราคาที่ดีกว่านะครับคือว่าเขาไปเห็นธุรกิจละมีโอกาสที่จะลงทุนได้มากขึ้นแบบสามารถที่จะทำกำไรได้มากกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะตัดสินใจซื้อแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเกิดขึ้นได้ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่คือเขาต้องมั่นใจมากๆในการที่จะซื้อธุรกิจตัวนั้นนะครับธุรกิจตัวใหม่ที่ที่จะไปลงทุนเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วเวลาเขาซื้อหุ้นหรือว่าซื้ออะไรก็ตามเนี่ยครับเขารู้สึกว่าเขาคิดมาดีแล้วถ้าสมมุติว่าตัวใหม่ที่ดีกว่าเนี่ยมันต้องมั่นใจมากกว่าเดิมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะน้อยข้อที่สองก็คือเมื่อธุรกิจกำลังสูญเสียความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันที่ยั่งยืนคือเรื่องนี้มันเหมือนคล้ายๆกับว่าธุรกิจไหนที่แบบมันเหมือนคล้ายๆกับดาวร่วงอะไรประมาณนี้ครับเขาพูดถึงสื่อแล้วก็พวกโทรทัศน์อะไรประมาณนี้ซึ่งหลังจากมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้สื่อพวกนี้หรือว่าแบบธุรกิจเหล่านี้ครับมันทำให้ไม่ไม่มีการแข่งขันที่ยั่งยืนละคือแบบไม่สามารถที่จะสู้กับคนอื่นได้อะไรประมาณนี้เขาก็เลยอ่ะถ้าสมมติเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือว่าธุรกิจที่เขาถืออยู่มันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะขายแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่แต่เหตุผลข้อที่สามครับสนุกมากก็คือแบบเหตุผลข้อที่สามเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังในช่วงภาวะกระทิงนะครับผมภาวะที่หุ้นเนี่ยกำลังแบบขึ้นแบบร้อนแรงเลยคือแบบเรื่องนี้มันขัดใจของใครหลายคนเนาะแบบอย่างผมเองอะไรเงี้ยเวลาหุ้นขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่า let profit run ไปเลยก็คือแบบได้กำไรมากๆเป็นเรื่องที่ดีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ว่าคือไม่ใช่ว่าตลาดกระทิงปุ๊บแล้ว Warren Buffett ตัดสินใจขายนะครับแต่ว่าคือเขาก็จะมาดูเหมือนกันว่าแบบการซื้อขายเนี่ยมันเริ่มแบบมันเริ่มเกินไปหรือยังมันเริ่มแบบบ้าคลั่งเกินไปหรือยังอะไรประมาณนี้คือเขาบอกว่าไอ้ราคาพวกนี้ครับพอมันซื้อขายขึ้นไปสูงๆครับมันเหมือนแบบมันก็จะมีแรงโน้มถ่วงแบบดึงลงมาอะไรประมาณนี้เนาะก็คือว่ายิ่งซื้อขายขึ้นไปสูงๆเยอะๆเกินราคาของจริงมันไปปุ๊บอะครับสักวันหนึ่งอะครับมันก็จะถูกดึงลงมานะครับเพื่อที่จะเข้ามาที่มูลค่าของแท้จริงของบริษัทนะครับผมเขาก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ต้องมาดูจริงๆว่าเฮ้ยแบบควรจะขายหรือยังอะไรประมาณนี้ครับ เขายกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าถ้าสมมุติเราคาดหวังว่าธุรกิจที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยจะทำกำไรได้สิบล้านเหรียญในยี่สิบปีข้างหน้าแต่พอมีคนมาเสนอซื้อนะครับในวันนี้เลยนะห้าล้านเขาก็มาถามตัวเองครับว่าเขาสามารถที่จะเอาเงินห้าล้านเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างถ้าสมมติว่าเขาเอาเงินห้าล้านเนี่ยไปลงทุนแล้วได้อัตราตอบแทนทบต้นแบบ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับต่อไปก็คงไม่ขายอะไรเงี้ยเพราะว่าห้าล้านจากจากตรงเนี้ยแล้วทบต้น สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มันจะทำให้มีรายได้เพียงแค่ เจ็ดจุดสี่ ล้านนะครับในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราสามารถที่จะเอาเงิน ห้า ล้านเนี่ยไปลงแล้วทำผลตอบแทนได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีมูลค่าถึง ยี่สิบสาม ล้านในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการขายหุ้นอะไรประมาณนี้ ในหนังสือครับเขาก็จะแนะนำด้วยว่าถ้าสมมติว่า พี อี ของบริษัทชั้นดีนะครับบริษัทที่ที่ถืออยู่เนี่ยพุ่งขึ้นมาสูงถึง สี่สิบ เท่าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็เริ่มสังเกตแล้วกันว่าแบบเฮ้ยควรควรจะขายหรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในตลาดที่แบบกระทิงหรือว่าตลาดที่แบบพุ่งขึ้นสูงๆอะไรเงี้ยครับมีการซื้อขายกันเยอะๆเนี่ยขายเสร็จปุ๊บเอาไปทำทำอะไรนะครับผม Warren Buffett ก็มีการแนะนำนะครับว่าแบบเออขายเสร็จปุ๊บก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ว่าจะเก็บเงินตรงนี้ไว้ใช้เหมือนคล้ายๆแบบเก็บกระสุนไว้เพื่อที่ว่าพอตลาดหมีกลับมาโดนทุบเสร็จปุ๊บก็สามารถที่จะเอาเงินตรงนี้กลับไปซื้อได้